ครับสวัสดีครับพี่น้องมิตรสหายสายเขียวหัวใจเดียวกันทุกท่านสู่ผู้สู่คนนะครับมื้อนี้ช่อง คนกับป่า หมอสันดาวเทียมนะครับได้มา พาพี่น้องสิพาพี่น้องไปเบิ่งเขางามๆนะครับแล้วก็ ไปเบิ่งวิธีการ แบบโบราณนะครับคือมันมีต้นสะแบงอยู่นะครับ2ต้น3ต้นอยู่นู่นอยู่แนมเห็นอยู่นะครับ ก็สิพาพี่น้องไปเฮ็ดแบบว่า แบบโบราณครับวิธีโบราณโดยการหา จุดขี้ย่างนะครับขี้ย่างขี้ไต่ หรือว่าจุดน้ำมันย่างนะครับ แต่เมื่อนี้ผม สิพาพี่น้องมา เบิ่งวิธีการจุดขี้ไต่ขี้ย่างขี้น้ำมันนะครับกับกกสะแบงนะครับ บ่แม่นกกย่างหน้าคือกระเจ้าเฮ็ดนะครับ พอดีมี FC หลายๆท่านครับทักมาว่ากกสะแบงเฮ็ดได้บ่ ผมก็เลยไปย่างไปเห็นนะครับของเก่าๆที่ ปู่ย่าตายายนะครับหรือว่า ปู่ทวดนะครับ ได้ เฮ็ดไว้นะครับเป็นหลุมเก่านะครับหลุมที่เพิ่นขุดไว้ ผ่านมาทางนี้เลยเห็นขวยหนูครับขวยหนู แรงสิมาหาดักหนูแถวนี้แล้วนี่ ผมมีไม้เลยครับนี่ขุดมีไม้เลย ขวยหนูในจอมปลวกนะครับ ในโพ่นใน ดอกขอบสาเอ้ามีเห็ดพร้อมนะครับนี่ โอ้นี่แหละเขาว่า ไปขี่พอเห็ดเขาว่า เป็นเห็ดปวกครับพออยู่ในจอมปลวกนี่ครับ แน่นอนเลยครับ เห็ดปวกนะครับนี่คือความอุดมสมบูรณ์แถวนี้ครับผมบ่เคยย่างมาด้นแล้วครับเดือน2เดือนละมั่งบ่เคยย่างมาแถวนี้ เป็นสระ เก่าๆสระขุดไว้หลายสิบปีครับแต่เป็นขอบ เป็นจอมปลวกนะครับหมู่นี้ เป็นเห็ดปวกแน่นอนครับนี่ อ่ะเดี๋ยวพาไป เบิ่ง วิธีการเห็ด จุดนั่นก่อนนะครับค่อยมามึงเห็ดปวกหลายดอกอยู่ตัวครับนี่ ค่อยมาเห็ดเนาะแล้วมาใส่บ่วงหนูนำมื้อแลง เขาก็พอได้อยู่ครับปีนี้เขางามพอได้อยู่ นี่เป็นต้นสะแบงต้นแรกนะครับที่อยู่ในนาติดกับสวน สันดาวเทียมนะครับแต่ว่ามื้อนี้บ่ได้เจาะบ่ได้ต้นนี้ครับต้นนี้มันพังนะครับมันผุด้นแล้ว แต่มันล้มนะครับเนาะต้นไม้เก่า ไปหาเจาะต้นอื่นไปหาจุดต้นอื่นครับ เป็นทิวเขานะครับแล้วแถวถังเขา ที่วานไว้นะครับบริดำวานเนาะ เป็นต้นไม้ปลูกไว้ในข้างหน้านะครับด้านข้างหน้ามาปลูกต้นไม้ เดี๋ยวปีนี้ปีหน้าจะปลูกฟังนี่เถอะนะครับ มันหมูปลูกก็ต้องปลูกไปทางอื่นเถอะ เขาก็งามพอได้เกี่ยวได้กินอยู่ปีนี้ เห็นหน้าบ่ท่านเพิ่นกระเด็นนะครับเนาะ ตาใส่เบ็ดแท้แถวนี้ นำฝนตก 2-3 มือครับ มีน้ำไหลมาน้ำมาจากห้วยแน่นะครับ ฝนก็ครึ้มมาแล้ว ดำปื้อมาเลย สิพันครับเดี๋ยวจุดให้เบิ่งนะครับเดี๋ยวเตรียมวันนี้ผมเตรียมอุปกรณ์มาอยู่นะครับ ก้อนก็มี ไฟแช็กมี อะไรอย่างนี้ครับต้นนี้ครับเป็นต้นไม้ ที่เก่าแก่อยู่ในบริเวณนี้นะครับเป็นกา แต่รุ่นตรวจนะครับเพิ่นเฮ็ดไว้เพิ่นเจาะหูไว้นะครับ แต่เก่าก็น้ำไหลแน่นะครับช่วงนี้ นี่ครับเป็นหูเก่านะครับ หูเก่าสมัยแต่ก่อน ฝนมาน่ะเด้อพี่น้อง พอเพิ่นจุดอู้คือสิแม่น 30-40 ปีขึ้นเลยนะครับเพิ่นจุดไว้แต่ก่อนนะครับเป็นต้นสะแบงมันบ่ค่อยงามนะครับเพิ่นก็เลยจุดเอายางมัน ต้นบ่งามนะครับเนาะ เอาจะพามาเบิ่งครับมันพามาเฮ็ดเบิ่งคือเพิ่นโบราณโบราณแต่ก่อนเนาะ หรืออุปกรณ์การปิดนะครับมีมีดมีค้อน สิลองแกะมันก่อนนะครับว่า มันมีหยังแหน่บ่ของเก่าๆนะครับนี่ บ่ได้จุดหลายปีนะครับมันก็เกิดการหุ่มเหยื่อขึ้นมาครับมีปลวกเข้ามาอยู่นะครับ หลายปีที่บ่ได้จุดคือว่าผมบ่เคยเห็นไผมาจุดตั้งแต่ผมอยู่นี่20 ปีแล้วบ่เคยเห็นมาจุด ก็เลยอยากลองเบิ่งนะครับว่ามันเป็นจังได มีน้ำยางเก่าอยู่ครับเนาะนี่ครับตัวเก่ามัน อาจจะเป็นเชื้อเพลิงได้นะครับ ก็ลองเบิ่งนะครับเนาะ สาธุเด้อขออภัยขอโทษขออภัยเด้อเจ้าของใหม่ของไหลเอ้ยมื้อนี้ลูกหลานอยากมา นั่นลองมึงอยากฮู้ว่ามันเป็นจังไดนะครับให้อย่าตื่นอย่าถ่วงให้ลูกหลาน เด้ออย่าโกรธอย่าเครียดกันเด้อเดี๋ยวลองมึงนะครับ ขออภัย น้ำย่างในที่ใส่ได้นะครับเนาะเบิ่งก้านใหม่แล้ว อ่ะเดี๋ยวผมสิลองเอาอันตัวอ้อยมาอ่อยเหมือนครับเนาะ ตัวนี้เป็นขี้แม่ย่างนะครับเนาะ ขี้แม่ย่างเป็นตัวอ้อยนะครับแม่ย่างอันที่ผมเฮ็ดไว้นะครับ ครับตัวไอติดแล้วนะครับเพราะมันแห้งตัวไอตัวต่อ ที่อยู่ในต้นมันกาสีบ่ติดนะครับเพราะมันเป็น ขี้เก่านะครับอาจจะถือฝนเมื่อคืนเนี่ยนะครับเนาะ เอาลองเบิ่งครับ ต้นนี้รู้สึกว่าสิก็ว่า บ่100 ปีก็ยังน้อยนะครับเพราะว่า2 คนโอบพอดีนะครับต้นนี้ ลองมึงวันใหม่บ่ ว่าสิมีน้ำยางลงให้บ่นะครับเพราะว่าผม บ่เคยเห็นเพิ่นจุดต้นหรอกครับ เห็นแต่ห้อยเพิ่นเฮ็ดไว้เป็นหลุมไว้นะครับผมก็บ่เคยได้มา สนใจเอานะครับ แต่ก็อยากลองมันคือกันเพราะเกิดมาชาติหนึ่งก็บ่เคยเห็นครับ แต่สิลองมึงว่ามีขี้น้ำมันออกมาคือ กกยางหน้าบ่นะครับ โอ้น้ำมันลุกดีพอได้นะครับเนาะ พอเอาเชื้อยางหน้ามาใส่น้ำแล้วก็เป็นน้ำมันเก่าของเพื่อนน้ำนะครับ อันแม่นมันเป็นจะได้เดี๋ยวมื้ออื่นผมสิมาเบิ่งอีกนะครับเนาะแต่ว่ามื้อนี้ก็คงสิเผา ลองมื้อนะครับตามสูตรเพิ่นนะครับสูตรเพิ่นว่า เผาแล้วต้อง บ่เกิน 2-3 นาทีครับให้มอดให้ดับ บ่แต่ตกใจนะครับ ฝนก็สิตกแล้วพูนขึ้นมาแล้วพูนลิ้นปกเปกปกเปกแล้ว ปลาเขาก็ท่วมหัวพอดี โอ้น้ำมันดีครับน้ำมันออกแห้งนะครับเนาะน้ำมันใหม่ดีครับแต่ว่ามันจะมีน้ำออกมาให้ตะเฮาบ่นะครับ น้ำยางกกสะแบงครับตอนนี้กกสะแบงใหญ่ ห้อยมันใหม่นี่คือสิไม่น้อยปีครับหลายสิบปีเนี่ย แต่แนวมึงเลยกั้นใหม่ใหม่กันยาวนะครับสูงหอดปูนครับอาจจะจุดลืมหรือว่าไฟไหม้ลืมนะครับ เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับเนาะอย่าว่ากัน <laughs> อยากลองให้หูนะครับว่าคนรุ่นใหม่บ่เคยเห็นก็ลองมันครับเห็นหูว่าเป็นจังไดนะครับ ฮ้อนแล้วเด้อพี่น้องวันนี้ คอยมาจังน้อยหนึ่ง ฟันนั้นก็เป็นกกบักแต่ครับบ่บักแต่ มาฆ่าแต่นะครับ ต้นไม้ท่านี้เริ่มหายากแล้วครับเพราะว่าเพิ่นตัดมันใกล้บ้านนะครับเพิ่นตัดเห็นให้เฮ็ดหน้าหมดนะครับ นี่เป็นหน้าพ่อเฒ่าผมเลยตอนนี้ นี่เป็นหน้าสวนวสันต์เทียมครับฝั่งนั้นใกล้ๆนี่ครับเดินมาบ่พอย่างมาบ่พอ20-30 เมตรนะครับ ฝนก็เริ่มมาแล้ว แล้วท่านบ่ล่ะ ครับตอนนี้ก็ กะไว้แล้วประมาณ3 นาทีนะครับถึง5 นาทีนะครับเนาะว่า รู้สึกว่าไหมดีนะครับไหมดี เป็นการทดสอบทดลองเด้อพี่น้องเด้ออย่าดราม่ากันเด้อ <laughs> อย่าว่าทรมานต้นไม้นะครับเพราะว่าเป็น ความ การ ครองชีพแต่ก่อนนะครับคือการหาเชื้อเพลิงนะครับ ผมก็เลยมาลองให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆนะครับก็บ่ได้เฮ็ดเป็นอาชีพนะครับลองให้เบิ่งว่าเป็นจังได๋เพราะเป็นหลุมเก่านะครับเป็นหลุมเก่า หลุมขี้ยางว่าซั่นเนาะหลุมขี้ยาง ก็บ่ฮู้สิปรึกษาคุยกับไผก็เลยได้เห็นต้นเก่าๆก็เลยมาเบิ่งนะครับมาลองจุดเบิ่งนะครับก็ลุกนะครับ เป็นน้ำยางหลายสิบปีที่เพิ่นเฮ็ดมาแล้วก็หลายสิบปีที่เพิ่นหยุดนะครับ สงสัยหยุดช่วงไฟฟ้าเข้าก็พ.ศ. 2500 230ครับ28ถึง30นี่แหละครับ2528ถึง3 2530ที่ผมเห็นไฟฟ้าเข้าในบ้านนะครับ เอาเดี๋ยวเจ้านายผมสิหมดนะครับเนาะมันได้เวลาอีกนาทีนึงครับ สิพ่อนะครับเนาะ พ่อสนิทก่อนมันสิออกบอนะครับบ่ได้ สนิทก็ สิลองมึงนี่อีกรอบนึงครับมันบ่ออกก็ต้องมาเผาเพิ่มนะครับ ขอโทษขออภัยเด้อต้นไม้เอ้ย อยากลองให้คนรุ่นใหม่เมืองวันเป็นจังไดนะครับ เตรียมค้อนเตรียมมีดเตรียมนึงมานะครับกระดาษเพื่อที่สิ มาปิดอย่าให้ฝนสาดใส่นะครับตอนนี้ก็เพิ่นก็จูดนะครับเพิ่นจูดเอาแต่ก่อน แต่มันก็อยู่ต่ำนะครับเพิ่นก็คือเจาะขึ้นมาเรื่อย ต้นไม้บ่ค่อยงามครับแต่ว่าศิลปะแล้วมันงามไม่ย่างยังออกครับข้างบน ดัดไปครับให้มันดับก่อน ถ้าแต่ยามไปหาใบใหม่นะครับถ้ามีลูกแห้งเริ่มมาใบใหม่มาครับ <laughs> ที่ลูกแห้งเลยมันดับใบก่อนนะครับ หาใบใหม่อยู่ฟังคุณ ทีนี้ก็เลยใหม่แห้งเกินนะครับ คือสิหมดแล้วครับมัน หมดแล้วครับก็คงสิได้ปิดไว้นะครับ ก็เตรียมกระดาษมาปิดไปเพื่อ จะให้ฝนง่ายเขานะครับเนาะ นี่ก็เอาออกบ่ครับเขี่ยออกเนาะอย่ามันไหม ต้องทำความสะอาดก่อนครับเพื่อน้ำยางลงมาก็จะได้งามๆนะครับ ทดสอบลองเบิ่งนะครับว่าต้นสะแบงกับต้นยางนาอันใดดีกว่ากันนะครับอันใดสิ น้ำยางหลายกว่ากัน ผมก็บ่เคยเฮ็ดนะครับก็ลองมือซื่อๆลองมือให้พี่น้องได้เห็นนำกันมีสายเขียวได้เห็น บ่เป็นหยังนะครับเนาะ อ่ะเดี๋ยวเอาตะปูต่อก่อนครับบัง พอได้บังกันฝนจะให้สาดเขานะครับการตอกตะปูปิดไว้นะครับตอกปูก็เอา มาบังไว้นะครับกันฝนสาดเขานะครับสิกันในสนได้บ่ฮู้นะครับเพราะว่าผมบ่ได้เตรียมสังกะสีมานะครับ กันไว้ก่อนครับเพื่อฝนยันฝนสาดเขานะครับเหมือนเสาเสือเบิ้งนะครับว่า ในโก้นในหลุมนี่มีน้ำยางลงมาบ่นะครับเพราะว่าไหม้ไปโดนเติบนะครับประมาณ5 นาที6 นาทีนะครับ การแต่ไปเอางาใหม่เอาใบใหม่มา หมอดมาดับนะครับ ครับเดี๋ยวมือใจพามือนะครับเนาะ ครับมาตอนสอนนะครับมาเบิ่งที่เฮ็ดไว้เมื่อวานนี้นะครับ บ่มีนะครับบ่มีน้ำยางนะครับ ต้องใส่สิหมดอายุแล้ว น้ำยางบ่ออกนะครับไหม้ติดแต่ว่าน้ำยางบ่มีเลยนะครับ แห้ง แสดงว่าหมดสภาพ คือเป็นการใช้งานด้น หลายก็เลยหมดสภาพนะครับบ่มีน้ำยางออกบ่มีน้ำมันออกมานะครับ เนาะ เกลี้ยงเลยครับ บ่มีเม็ดสักหยด ครับก็บ่เป็นหยังนะครับเป็นการทดลองนะครับทดสอบมึงว่า เป็นจังไดนะครับ เฒ่าแห้งเก่าแห้ง อายุหลายก็บ่มีน้ำมันให้นะครับก็ เป็นการศึกษาหรือการเรียนรู้มานำกันนะครับเนาะว่า ต้นไม้ที่มันมีอายุหลายกับอายุน้อย น้ำมันยางมันจะเป็นจังไดนะครับแต่เขาก็คือสิแต่ก่อนรุ่นปู่รุ่นหยังคือสิ เอาน้ำมันเหล้าออกหลายมั้งเราเลยบ่มีนะครับบ่มีครับบ่เป็นหยังนะครับผมขอบคุณที่พี่น้องติดตามรับชมนะครับ คลิป สั้นๆอาจจะเป็นแนวทาง หรือเป็นความรู้ อีกอย่างหนึ่งหรือว่าการทดลองนำกันนะครับทดลอง ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ